เอาละครับก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม
เดี๋ยวไอ้ลองลง
Remnan กันอีกแล้วนะครับก็
อืม
เจอบอสอีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็โหมด Adventure นะก็ มา มาเจอกันสักตั้งหน่อยสิ ว่ามันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ
มา มา มาจ้างกันสักเตอร์เทพสองแขนต้องมาแล้ว
โอ้
คัตซีน
ไอ้กำลังจะยิง เฮ้ยลิงลิงภูเขา
โอ้ อ๋อลิงจุดแดงครับผม โอ้โบแมนลิง มันคือเทพ
มันคือลิง is a ลิง อ๋อมึงไม่ใช่เทพตัวจริง
อืม สายฟ้า
อย่าอย่าอย่ามาแย่งพลังกูไอ้สัตว์
อยากได้เสียคอไปเลย
มันน่าจะให้นี่แหละ
เอ้ย
โอ้โห
อู้
ขามันในตัวมันหยาดมันหยาดพลังมัน โอ้พลังโคตรไวเลย อืม
มาหามาหา
มันห้องมันห้องมันห้องกูอะเทพ
เออเออ เอา หลักลากตีนมาทางอ้าย
so covered
What the heck
เอ้า ก็คนช่วยกันในตู้อยู่นี่นะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ช่วยกันว่าซั่นช่วยกัน
ก็พยายามอยู่โว้ย หมด โอเคโอเคโอเค โอ้ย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 เจ็บ
อืม
กูไม่กูไม่หิวละไอ้สัส
เอ้ยตก
โอ้ยชิบหายกับตก ผมเกือบแต่คุณตกเนี่ยนะ
แม่นยังมีลืมเบิ่ง บิบิเห็นบ่หน้าผาบิเห็นหน้าผาบ่บิ
กำลัง
โอ้จีฟ้าวใส่หยังจิไปใส่หน้าผาเลยก็บ่เออจิไว้ใส่ต่อไปก็บ่
บริ แลมบลง
มานั่นมานั่นมาศึกษาบอสมาศึกษาบอส
อ๋อศึกษาบอสอ๋อโอเคโอเคไป ลุยต่อเอ้าเอ้า
ตรงนั้น เปลี่ยนปืนกัน เบบี้เบิร์นบ่ เปลี่ยน
มันไม่ใช่หนังดูพี่
โอ้เปิดเทอริตตรงมาแล้วจ้ะนี่ คือว่าโอ้โล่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 ไป
โหลมาอย่าง
เนี่ยอ๋อมาป้องกัน ของนั่นดินั่นบ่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 เอาเนาะ
เอ้า
อ๋อดีเอายิงผิดบ่เนาะพี่เออกันกันทำไมทำไม ด้วมาดีดิหรือว่าเทอริตดีดิ แล้วก็หนีสิครับเอาชีวิตรอด
โอเคมาทุกคน เราพร้อมแล้วไปพร้อมหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้
แต่ศัตรูตู้
ไปลุย โอ้ลิงมันมันยืนรอเลย
เอา เต็มหัว
เต็มคิง เอาเอา โดดเก่งจริงโดดเก่งจริง
โอ้โห นึกว่าสกิลอย่าง
เอาอยากเป็นเทพกับผม
สกิลเทพเจ้าเนี่ย
กูเป็นเทพ
ไอ้บ่ฮู้
อยากเป็นเทพเหมือนกันวะ
อืมอืมอืมมัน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 ทับหลังให้
โอ้โห อืมอืมตาย โอ้เยอะมากเยอะมาก อืมมึงจะหลบทำไม
เออโอ้แม่งมันน้อยมันตีไฟ โอ้
ไอ้เชี่ยนี่
ไป
มาทุกคน
บอสนี่มันง่ายๆสิดอก
อืมง่ายมาก
เราจะไปตบตูดลิงกัน
ไป ไปกัน อ้าว มันไม่เปิดเราเปิดก่อนเลย ยิงแต่หน้ายิงแต่หน้ากระโดดไป โอ้ย อูก็อูก็มันห้องแล้ว
อังเชิญอังเชิญ
เดี๋ยวนะ มันหนึ่ง เฮ้ยหูเร็ว ยิงคอนมันยิงคอนมัน คอนมันห้องห้องลูกน้องคอนมันห้องลูกน้อง ยิงคอนให้แตกไอ้ตุ้ย คอนมันห้องลูกน้อง
แตกแล้วแตกแล้ว
สวย มาอยู่ โอเคสวย โอ้คอนห้องลูกน้องไอ้สัตว์นี่ มาอยู่ลูกน้องลายแปลกๆ อืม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 คอนมันมาอีกละ สู้ง่ายสู้ง่ายตัวนี้สู้ง่ายทุกคน โอ้โหวูกาวูกา
โอ้โหโอ้มันหินฟาดหน้า แม่งหงายหลังเลย
เอ้ยเอ้ยมันมันมันจะเปียกปักลูกน้องปักลูกน้อง ไม่สนไม่สน อืมอืม อืมตีบ่ได้อีกเวียนเอ้ย
เออ โอ้ my god
แตกแล้วแตก แล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว ไม่โดนในโง่
เออตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ลุกขึ้นมา
เนี่ยมันปักแล้วมันปักละ
ปักแยะ ยิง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 ช่วยยิงกัน โอ้ยโอ้ยแตกสิวะเฮ้ย โอเคแตกแล้ว โอ้ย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 
มันน้อยเต็มเลย
อ้าวอ้าว I wonder how I wonder why โอ้ยเชี่ยนี่ ไปกลับกัน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวกันนะทุกคน
ไปใส่
กลับบ้าน
เนาะยอมกลับจนได้
<laughs> ตัวขากไก
คือต้องใส่ชุดโมเมนตัมไปไฟมันมา นะ
ไอ้เด้อ เออเพิ่นอาจจะใช้ลูกซองเอา เพราะว่าเอาไปยิงไอ้นั่น เอาไปยิงเสาของเราเปลี่ยนปืนกัน
นะ
ไม่ ไม่ได้เป็นเทพละใช้ลูกซองดีกว่า ไป
นะ
โอเค ลองใช้เซตนี้ดูนะ เพราะว่าลูกซองเล็กนี่เอาไว้ยิงอ่ะเสาตอนมันปัก แล้วก็สไนใช้ตอน ยิงมันอ่ะ ยิงตัวบอส ยิงตัวบอสลิงดู เดี๋ยวเทมโป้ใช่วัดเปล่าวะ น่าจะไม่ใช่มั้ง
กูมันบัดโว้ย
<laughs> ยิงมัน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 จังหวะนี้ อืมหลบได้ อืมอืมอืม ทำลายแท่นเหยียบมันไม่ได้วะ มา จิปักละจิปักละ เรียบร้อยแตก ลูกน้องมันเกิดปะโอ
เออเออ้
เยอะเลยแหละ โบเป็นเทพแล้วสวยตัวไปได้ ช่วยตัวเองแล้วกัน โอเคสวย หิวแป๊บ อ๋อมันก็อยู่นิ่งๆดิวะเฮ้ย โอ้โหบอสบอสตัวนี้มัน ก็ easy ใช้ได้นะทุกคน อ่ากระสุนหมดเออ กูพูดเล่นไม่ต้องหัวร้อนขนาดนี้ก็ได้ อืมโอ
เออโอ้เต็มหน้า
้ double double ไปไปต้อยไป ข้าน่ะ undying เว้ย มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มันฟันแล้วมันฟันแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่ แตกสิวะเฮ้ย
พี่ถึงหัวพี่
ยิงให้มันแตกก่อนบอสน โอ้ย เสาบ่แตกบ่ไหว โอเคเสาแตกแล้วเฮียเสาทึกขึ้นทึกขึ้นทึกขึ้นเนี่ย เชี่ยเลย เสาแม่งทึกขึ้นไอ้เหี้ยไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย อืมยิงห่างมันอืมร้อยสามอืมร้อยสามโอ้โหยกโลกใส่ตัวแล้ว วายเฮ้ยมันจะปักเสาอีกแล้ว Hurry up hurry up ช่วยกันยิงเลย เสามันถึกขึ้น
ยิงอยู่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 
สวยโอ้ย
อ๋อ
ยิงก่อนยิงก่อน
บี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 โบโบโบมาดึงก่อนมาดึงก่อน
ไปหนึ่ง ขอยิงก่อน
อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้โห
บอกว่าอย่า มาบอกว่ามาแต่บอกมาวัด ทำนี่ก็เชี่ยเลยครับผม
เสียสิ่งไงไปเลย
ไปละไปนั่งไปนั่ง
โอเค
อ๋อ
สวย ไปนั่งวันหนึ่ง
เออเพิ่มเกาะ กินดีบาย
ไอ้ตัวเข่าก่อนไอ้ตัวเข่าไปยิงเลยเด้อไอ้ตัวใส่
อืม
ปับปับธนูเป็นอันนั้นแล้วก็ใส่ปักเลย
โอเค
ใส่มันก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ เอเลนได้กล่าวไว้ ไปเข้าไปเลย ยิงมันเลยเนยิงมันเลย เปลี่ยนเป็นโหมดนั้น สวย ลูกจงออกมาลูก ถึงจะไม่ได้ช่วยอะไรก็ออกมาเถอะ พยายามอยู่ใกล้ๆมันเพราะว่ามันมันอาจจะโดดปักไว้ใส่สักที่หนึ่งนี่แหละ มันเสร็จแล้ว
มาละมาละโดนละ
โอเค ปังปัง ปังแตกสามนัดพอ
เออมันน้อยมันน้อย
ไปหาไอ้ตัวนี้โอเค
อืม
ยิงอยู่ยิงเคลียร์อยู่ เคลียร์อยู่ มามาช่วยได้มา ช่วยเคลียร์อยู่ช่วยเคลียร์อยู่นี่ตัว ปั๊บ
อ๋อ
ปั๊บ
อ๋อ
ปั๊บโอเคมันน้อยหมด หมดหรอวะหมดหมดหมด ใจะเย็นมาคำ
โอ้โห
มึงโดดขนาดนี้เลยเหรอวะ มันบอลกิ อือโอเคมี skill ได้แล้วเว้ย อืม อืม เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
สวยสิสวยสิอย่างนี้ก็สวยสิอย่างนี้ก็สวยสิแตก ลงงั้น ยิงตัวเทิงไงนะ
เอออุ้ยลืม
ยิงตัวเทิงไงนะ
ไปนึงไปนึง
มันต้องสนเสาเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเอง บ่มีมอนออกมาเลยวันนี้นะ สวย อืมยิง เฮ้ยมาอีกแล้ว
มาละมาละ
ดูสิวะ โอเคโอเค อืมสาม สี่ ห้าโอเคแตกเสาแตก
น้ำอ้ายสองตัว
โอเคเดี๋ยวสวยเคลียร์
เออ
เดี๋ยวฟอเอ้ยยิงโอ้ยชิบหายลูกปืนมัด เอออยู่กับกูนี่ <laughs> โอเคมันน้อยน่าจะ มัด โอเคมันน้อยมัดมันน้อยมัด มันกี่ตั้งอีกแล้วหนูวะ ยังยังยัง โอเคยิงอยู่ เฮ้ยมันตั้งอีกแล้ว
ตั้งละตั้งละ
อ๋อไก่พด อืม โอเคสวยโอเค
ไอ้ใกล้ใกล้ใกล้
โอเค
ไอ้ยิงสู้ได้ยิงสู้ได้สวย
โอเคแตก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 โอ้ชิบหายเกือบตาย โอเคมันน้อยเกิดบ่วะบ่เกิดสวย เฮ้ยมันลงมาฟันอีกเลยสิ
อืม
ขึ้นไปละขึ้นไปละ เฮ้ยมันจะตั้ง
มันตั้งมันตั้งมันตั้ง
โอเคโอเคได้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 มันได้ สนใจมันสนใจมันสนใจมัน
ยิงสู้ได้ยิงสู้ได้
สนใจมันแตกละ พวกโง่ๆน้อยๆออกมา
เออ
จากตัวอู้ชิบหาย โถ้ยโน
ได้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  มันอยู่ลุมมันอยู่ลุมมันอยู่ลุม
เออยิงอยู่ เลยยิงอยู่ เชี่ยลูกปืนบ่มี
ไอ้ฮิวไปหนึ่ง
โอ้ยยกโลกใส่ตัว มันใส่บอลกิกิ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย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  อือ มาช่วยหน่อย มันจะตั้งอย่างไรได้นะ ตั้ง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  อืมอืม อืม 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 แตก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  มันน้อยบ่เกิดมั้งเออบ่เกิด
มันจะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
อืม สวยยิงอยู่สวยยิง ใช้ปืนสั้นเลยเลย ผมไม่ได้แรงขนาดนั้น
จะตายแล้วพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ เอามันให้ได้มันจะยง
จะตายแล้วพี่ตายมัน
ป้าบป้าบเรียบร้อย
โอ้โห เรียบร้อย
อืมอุ้ยได้ได้เข่า
อ่าตัวมาเตะมัน เตะมันเตะมัน เตะมัน
สวย
อืม
อะไรวะ
โทเทมโทเทมแอคทีฟ
หูทำไม โอเคก็สำหรับบอสลิงก็ชนะอีกแล้วเด้อ ก็ถ้าไม่ชนะก็คงจะไม่จบคลิปหรอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับถ้าได้ของอะไรก็ดูนะ ถ้าผิดพลาดไปอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ